สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวหำสิพามาคั่วหนูให้เบิ่งครับผม นี่ครับ สั่งหนูมาตั้งแต่บุรีรัมย์ครับ สั่งมากิโลละ 180 บาทครับผม ถุงหนึ่งเพิ่นก็สิได้สองโตเนาะครับเนาะ 2 โตโลจั่งซี้เนาะครับเนาะ โตใหญ่เลยครับพี่ 4 นิ้วพู้นแหล้ว นี่ ตามไปเบิ่งกันครับผม สับหนูเรียบร้อยครับผม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ พร้อมตำเครื่องครับผม ตำครับ พริกครับ ใส่ลงไป ตำ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งครับ ใส่หนูลงไป หนูมันดีครับ คั่วก่อน คั่วหนูสุกแล้วก็ใส่น้ำลงไปจักหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย ปรุงรสครับผม รสดี ชูรส คนจักหน่อย แกงคั่วหนู ขมิ้น ใส่หลายๆ โลด เปลี่ยนสี หอมๆ น้ำปลา เสร็จเรียบร้อย พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วครับ ไป